ตัวตนของคนน่ะ
อ่า
มันวัดได้ที่ตู้เย็นครับ ขอเปิดตู้เย็นหน่อย
เหรอเอาแล้วครับ
อยากรู้หรือเปล่าว่าพี่เอสเนี่ยเขานอนยังไงเขา
เอาละ
น้ำลายยืดลงหมอนเปล่า
เออ เออ
ให้พี่เอสนำครับ สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้นะคะ พี่เฟิร์นเนี่ย ขออนุญาตเสียงเบานิดนึง เพราะว่าเรามีภารกิจจะมาบุกคอนโดลับๆของพี่เอส พี่เอส พี่เอส ถ้าใครอยากรู้นะว่าห้องพี่เอสเนี่ย เขาเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ของพี่เอสนะคะ ส่วนคลิปที่แล้วนะพี่เฟิร์นก็พาไปบุกที่เรียนใหม่ของพี่เอสก็อย่าลืมย้อนตามกันไปดูนะคะ แต่วันนี้พี่เฟิร์นจะบุกเข้าไป ไม่รู้ว่าพี่เอสเนี่ยเขาอยู่กับใครเขามีความลับอะไรหรือเปล่า ห้องเขาอยู่ตรงนั้นห้องเขาอยู่ตรงนั้น ไป
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ สวัสดีอีกรอบครับ
สวัสดีครับ
จริงๆเราต้องมาด้วยกันนะเนาะ
อืมใช่
เราต้องมาด้วยกัน
<laughs> ต้องมาด้วยกันแต่ว่ามันดูเซอร์ไพรส์ดี
วันนี้เรา มาขออนุญาตบุกคอนโดพี่เอสครับนี่ใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วนะ
กลับไปดูด้วย
ใช่ และคลิปนี้เราก็มาแนะนำใหม่นี่คือพี่เอสครับนี่ ตอนนี้เขาเรียนมหาลัยแล้ว เขากลายร่างจากเด็กมัธยมกลายเป็นเด็กมหาลัยแล้ว วันนี้เลยขออนุญาตมาบุก
เออ
คอนโด
ได้ค่ะ
อันดับแรกเราเข้ามาก่อนเลยใช่ปะเขาบอกว่า
สรุปอยู่กันเหมือนเดิม
ตัวตนของคนน่ะ
อ่า
มันวัดได้ที่ตู้เย็นครับ ขอเปิดตู้เย็นหน่อย
เหรอ อันนี้ไข่สองฟองนะฮะ
ก็เออเออ
คืออาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้า
ซื้อเพิ่มให้หน่อยได้ไหมคะ
นี่อะไรอ่ะ
หมดแล้วครีมค่ะวิปครีม
ซื้อไปทำอะไรบิ๊กทีม
พวกแบบพาสต้าพวกอะไรเงี้ย
โอ้โหทำพาสต้ากินเองไหนแอบ
โอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ขอคุยหน่อยดิ ขอคุยหน่อยว่าพี่เอ็นวันๆกินอะไรบ้าง
เออ
อันนั้นรุ่นพี่ซื้อให้
อะไรคือวุ้นๆเนี่ย
มันคือบุบุที่กิน
อ๋อ
บุก
กับชานมอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็มาชงชากินเองอะนะ
ใช่แล้วก็แบบว่าเป็นชานมแล้วก็ใส่อันนี้ไปอะไรอย่างนี้โคชิจัง
อื มโคชูจัง
นี่โคจูจัง เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
ผัด
ผัด อ๋อ ผัดเนื้อผัดอะไรอย่าง
ผัดหมูอ่
ใช
งี้เหรอ
่
ะ
นี่อะไร
หมูหยอง
หมูหยอง เงาะกระป๋องนี่อะไรเนี่ย
นะครับ
ไข่
ไข่
ไข่ออน
ออนเซน
เอาละฮะ
เซน
เขาเตือนแล้วฮะ
ข้าวเหนียวครับ
เปิดนานเกิน
แข่งโป๊กอะเอาปลาหัวหมาแตกอะ
เอาเปาไว้เป็นอาวุธได้ ขอแอบดูนี่หน่อย เฮ้ย อันนี้ครับ
ของโปรด
ในตำนานครับ
โอ้โหอันนี้นะ
ของโปรดทุกคนในร้อยแปดไลค์
ต้องบอกเลยฮะ
อันนี้คือทุกครั้งพี่พลอย พี่ปุกกี้จะถามว่าพี่เอสมาไหม
อืม
ไม่ได้คิดถึงอะไร
เออจะกินคุกกี้
จะสั่ง
สั่งได้นะคะ
อ่ะสั่งได้ฮะ
นี่
ชิ้นละสิบห้าบาทค่ะขายเป็นกล่องสิบชิ้นก็ร้อยห้าสิบเหมือนเดิม
นี่นี่
ไม่ได้ลดลง
นี่แล้วก็มีอะไรอะไรอ่ะ
ปลาทูตาเตียะหนูเพิ่งไปซื้อมา มันเป็นปลาทูที่แบบ
อ๋อ
ต้มเค็มอ่ะ
เหมือนเออต้มเค็มอ่ะเออก็คือกินได้ทั้งก้าง
อ๋อต้องเค็ม กั้งเลย
ผลไม้แบบ
อ่ะอันนี้ของแม่คุณแม่เอามาวางไว้
กินอ๋อของแม่อย่างว่าไฮโซมาก ทำไมมีนมเปิดพร้อมกันเนี่ย
ชอบกินนม
อันนี้นมไม่กินอันนี้นมไว้รดน้ำมะนาว
เน่าเหรอ
ฮะหรอ
รสน้ำมะนาว
ใช้มะนาว
ของต้นมะนาวเขาบอกว่ามะนาวชอบนม
แล้วมันโตเร็วจริงเหรอ
ไม่รู้ว่ามันก็ มันไม่ออกผลแต่ว่ามันก็แบบว่ามันก็แข็งแรงดีอะไร
อ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
๋
ไม่ตายแต่ไม่มี
อ คือ
ใช่
มะนาวกิน
ปกติอะคนเขาเลี้ยงมะนาวเขากินลูกใช่ปะ
มันมันยากไงมันยากไง
เออแล้วปลูกมะนาวอ่ะไหนดูซังฟรีครับเออมี
เออ
ช่างฟรี
อะไรเนี่ย
มีไอติมแน่นอนฮะ
มีไอติมค่ะ มีอันนี้คือหนูกินไอ้นี่ไปแล้วไงกินตัวเงาะไปแล้วไงแล้วมันเหลือน้ำหนู
อ๋อเหลือน้ำมันเสียดาย
อ๋อ
ก็เลยเอามาแบบ
ไง
เฮ้ย
ว่า
ใช่ใช่ใช่
อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
โอ๊ยโอ๊ย
แค่เปิดก็หนาวแล้วเนี่ย
นี่ไส้อั่วแน่นอนฮะ
ไม่
อ๋อไม่ใช่นะครับ
เป็นพวกเนื้อพวกเบคอนอะไรเงี้ย
อ๋
อ๋อ
อืมมี
อ
แล้วก็มีปูอาด
มีปลาปลาไอ้นี่ด้วยปลาไหล
อ๋อมีปลาไหล
ปลาไหลโอ้โห มีหม้อทอดด้วยเฮ้ยแต่สีนี้สวยนะ
อื้อหือ
คือหม้ออันเนี้ยมันเป็นสิ่งจำเป็นมากเลยจริงๆนะ
จริงจริงจริง
เรารู้สึกว่าคนที่อยู่หอจำเป็นต้องมีอ่ะ
จริงจริง
เออ
เล็กมากเลยอันนี้สำหรับอยู่คนเดียวกำลังดี
เออ ใช่ มีเนื้อสดหรือแบบว่าของกินเหลืออะไรเงี้ย
ใช่
ใช่
บางทีมันเวฟแล้วมันไม่อร่อยเก็ตปะ
เออใช่
มีครั้งหนึ่งอะตากกางเกงในพี่อิงไม่แห้งพี่เฟิร์นยังเคยใส่เข้าไปเลย
เออ
ตั้งเป็นทรงเลย
เออออกมา
จะบ้าเหรอ
เกงในไม่กรอบเหรอ
<laughs> ของมาบริดล้อเล่นนะน้องไม่ใช่เรื่องจริง
อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมขวดพลาสติกเยอะจังเลยพี่ไม่
เออเออเออ
เออ
รักโลกหรออะไรเงี้ย
เออ
เปล่าค่ะเก็บไว้ขาย
อ๋อ
อ๋อ
นี่เป็นคนคุ้มค่ามากนะฮะ
สภาพสภาพเศรษฐกิจตอนเนี้ยเนาะ
ใช่ อืมพี่ก็เคยเก็บไว้อย่างเงี้ยขายเสร็จแล้วประมาณสักร้อยกว่าขวดอะพี่ได้ประมาณเท่าไหร่วะยี่สิบบาท
อืม อืม แต่เป็นเงินนะฮะเป็น
พี่
แล้วก็เป็นเงินเหมือนกันนะ
เงินนะเป็นเงินนะ
พี่
เออ
เราเราต้องดูว่าประเภทมันด้วยเว้ย
เออใช่
เออมัน
เออ
พี่
มีขวด
เพราะว่า
เคยเก็บประเภทนี้แหละพี่เคยเก็บ
แต่ละอย่างที่แพงด้วย
ใช่
ประเภทนี้แหละ
แก้วอะได้เยอะมาก
แก้วกระป๋อง
เออ
ใช
เออ
อื่ มที่บ้านเราเลยเก็บกระป๋องน้ำอารมณ์
แต่จะบอกว่าไอ้ขวดที่มันสกรีนสีบนขวดไม่ได้นะเขาไม่
อืม อ๋อไอ้
อ๋อ
ซื้อ
พวกที่เป็นพลาสติกหุ้มได้อยู่
แบบเนี้ยได้แต่ถ้าพวก
อ๋อ
อ๋อ
แบบว่าสกรีนบนขวดเลยเงี้ยไม่ได้
อ๋อ
ความรู้กับ S
อ่า
เอออันนี้ไม่รู้
อันนี้อันนี้อันนี้
อ่ะอ่ะอ่ะอ๋อ
อันนี้เป็นโต๊ะกินข้าวมันก็จะแบบว่า
อ๋อนี่ฮะ
เลื่อนออกมาได้
ฟืบโอ้โห
อ๋อเอ้ยดีว่ะ
มันก็จะประหยัดพื้นที่
ประหยัดพื้นที่
เออแล้วก็เก็บ
อันนี้คือ built-in เองเลยใช่ไหมพี่เอส
อันนี้ ไม่ค่ะอันนี้คือเขามีบิวมาให้
ไม่ใช่มันเป็นไอ้นี่ไง
มีมาให้หมดแล้วเหรอครับ
หมดเลย มีบิวให้จนรู้สึกหงุดหงิดว่าเราแก้อะไรไม่ได้เลยเราก็แบบอยากจะจัดวางเอาเอานี้ไว้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าไมโครเวฟสูงสูงเนาะ
เออ
เออจริงจริง
เนี่ยแบบ
ดูสิเออว่ะจริง
อันเนี้ยมันน่าหงุดหงิดที่ว่าเวลานั่นอะพอเวลาก้มอะไร
อืมหัวป๊อก
อ๋อ
โห
เออ
โคตรเจ็บ
เออพอดีพอดีพอดี
เออมันเป็นเหลี่ยมพอดีฮะ
เจ็บมากแล้วก็เลยแบบว่ากำลังจะ
แล้วนี่อะไรที่ดูดควัน
ใช่อันนี้ก็เป็นที่ดูดควันเตาอยู่นี่
อ่ะแล้วเตาอ่ะอ๋ออยู่นี่ อ๋อ
แต่ว่าเวลาแบบล้างจานเวลาล้างจานเนี้ย
ให้เยอะนะครับ เออ
แล้วน้ำมันชอบกระเด็นไงเตามันจะเป็นรอย
อืมอุ้ย
อ๋อก็เลยแบบเก็บไว้หน่อย
กินชาเหมือนพี่เฟิร์นเลยครับเฟิร์นชอบกินชา
ชาอันนั้นนะเพื่อนซื้อมาให้จากอังกฤษแต่แบบนานมากแล้วแล้วเราเพิ่งหยิบมากินเงี้ยแต่แบบ
อ๋อ อืม
เออ
ชามันไม่ไม่หมดอายุหรอกนะ
ไม่หมดไม่หมดอุ้ยพี่เก็บได้อยู่เป็นปีๆอ่ะแล้วนี่อะไร
เพื่อนแค่ได้ยิน
ที่นอนคุณพ่อเห็นแบบนี้ก็คือเป็นเป็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายตายแล้วฉัน
โอ้ เกิดอะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ไป ตาช่างแตกครับ
พี่เฟิร์นทำลายข้าวของบ้านเรา
อ๋อเป็นโซฟา
อ๋อ
ก็จะสามารถเลื่อนออกมาได้
โหเป็นห้องที่น่ารักน่ารักมากเลย
เฮ้ยเชื่อเพ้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 อ
โอ้โหนี่เราให้น้องทำเองคนเดียวเลยเพราะเราทำไม่ถูก
เออเราทำไม่เป็นไง
เราเราต้องดันออกไปก่อน
เราต้องเดินเออ
อ๋อ
ชึบ
อ๋อเฮ้ย
อ่ะแล้วก็มีหมอนปึ๊บ
จบเลยหนึ่งคน
เฮ้ยโอเคนะ
จริงๆนอนได้สองด้วยถ้า
นอนได้สองคนคือนอนยังไง
เบียดเบียดได้
หันข้างกัน
เบียดเบียดได้ฮะ
นอนนอนแบบเนี้ยได้สี่คนเลย
เออ ขอดูวิวหน่อยฮะ
เออเราเบียร์อ่ะเปิดเปิดดูข้างนอกก็ได้ฮะ
โอ้ บอกเลยนะครับว่า
โอ้โห
วิว
บรรยากาศดีมากจริง
สุดยอดฮะ
เออวิวดี
เพื่อนเพื่อนเคยมานอนค้างบอกว่าเหมือนญี่ปุ่น
จริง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 
เหมือนเลยเนาะเหมือนเลยเนาะ
เหมือนเกาหลีเหมือนญี่ปุ่น
ซึ่งเนี่ยซูมไปโอ้โหเห็นทางด่วน
โอ้โหเฮ้ยดีมากเลยอะ
แล้วช่วงแบบตอนเคอร์ฟิวโควิดอะ
อ่าฮะ
ไม่มีรถเลยถนนสวยมาก
ถนนสวยใช่ไหมื
อ ม
อืมฟินฮะฟินฮะ
ฟินฟินฟิน
เห็นตึกเห็นโอ้โหมากมายนะครับ
ห้องน้ำเก็บครบยังวะ
เอา ห้องต่อไปเราอยากรู้ว่าพี่เอสพี่เอสพี่เอส
เอสเอส
พี่เอสอะเขาอาบน้ำหรือเปล่า
อาบอาบทุก
เอออาบฮะอาบ
ไปดูซิ
วัน
ห้องน้ำกว้างมากครับ
เฮ้ยห้องน้ำกว้างนะ
ห้องน้ำกว้างมาก
เออกว้าง
โอ้โหสุขภัณฑ์เขาอย่างดีเลยนะ
เออใช่ที่นี่ดีดีอ่ะมีที่วางอย่างนี้ด้วยอ่ะทำไม
อืม ที่
อ๋อ
บ้านเรา
วางเยอะมากแล้วคุณลุงเพิ่งมาติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้
อืม
อ๋อ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่าอือหือ
สถาน
อาบน้ำเย็นนะเนาะ
โห มันกว้างนะ
กว้างฮะกว้างมากนี่อยู่ได้เป็นสิบคนครับ
หมายถึงในห้องน้ำอะนะก็ได้นะยืนเรียงเรียงเรียงกันเนาะ เวรกรรม
อ่า
เราไปดูห้องต่อไปครับนั่นก็คือห้องนอน
เอาแล้วครับ
อยากรู้หรือเปล่าว่าพี่เอสเนี่ยเขานอนยังไงเขา
เอาแล้ว
น้ำลายยืดลงหมอนเปล่า
เออ เออ
ให้พี่เอสนำครับ
ห้องนอน
โอ้
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
จริงอะห้องนอนเนี่ยนะเฮ้ยวิวดี
โอ
โอ้
นี่นี่
้
เฮ้ย
นี่เดี๋ยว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 
ฟินน่ะ
เฮ้ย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 เบียร์ทำอะไรฮะเบียร์กำลังจะ
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยฟินฟินฟินเฮ้ย
เฮ้ยฟินจัดฮะ
อารมณ์มันเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเหมือนเกาเหมือนญี่ปุ่นเหมือนเกาหลีจริงอะ
เฮ้ยกล้องสวยมากครับ ใช่ใช่แล้วพี่เอสแบบ
นี่เขาเหมือนแบบว่าเขามีงานวิจัยว่า
เออ
เออ
แสงสีแดงเนี่ยจะทำให้เรานอนหลับได้ดีความรู้กับเอส
อ๋อ อ๋อ
แต่ตอนเขาอยู่ในนรกเขาก็ไม่หลับกันนะเอ็นสีแดงในสีเลย
อันนั้นมันร้อนไง อันนั้นมันร้อน
อ่ะไหนเปิดไฟดูซิเขานอนยังไงเนี่ย
อือหื
เดี๋ยว
อ
นอนอะไรวะที่นอนผ้าห่มเลยนี่เหรอ
<laughs> น้องปุกปุย
น้องปุย
เออที่นอนไม่มีอะไรจริง
ว่าแต่ถ้าคุณแม่มานอนก็คือมีหมอนหลายใบมากบนเตียง
อ๋
ก็
อ๋อ
อ
จะมีแบบว่าหมอนตรงขาหมอนตรงหัวหมอนตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็แบบว่าจะเบียดกันน่ะ
กันเมื่อยไง
อ๋อ
หนูอะนอนแค่แค่ซีกเนี้ย
เออ
ซีกแบบแค่ตรงเนี้ย
เหลือเท่านั้น
จริงๆให้คุณแม่ใส่ชุดแบบนี้ก็ได้นะที่แบบเขาเรียกชูชีพอะแล้วเป่าลมใช่ไหมมันก็จะได้
พื้นที่ของลูกน้อย เออ ไม่เมื่อยเลยทั้งตัว
ไม่เมื่อยอะ เฮ้ยห้องไม่มีห้องนอนบางคนเขาก็เป็นอย่างนี้นะ
เออ
ห้องนอนเขาไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยอะ
อืม
เปิดเข้ามาดีเท่าไหร่ที่มันไม่มีเสื่อผืนหมอนใบเนี่ย
เบื่อ
คืออย่างน้อยๆนะฮะ
คือ
ก็เป็นห้องนอนนะฮะมีสัดส่วนมีสัดส่วน
กลายเป็นห้องนอนใช่
วันนี้ใช่ไหมพี่เฟิร์นเนี่ยพามาบุกคอนโดพี่เอสถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปที่แล้วแล้วก็คลิปต่อไปด้วย
อ่ายังไม่หมดยังไม่หมด
ทำ ยังไม่หมด
ไม่หมด
เอาให้หายคิดถึงพี่เอสเลยกดไลค์คลิปนี้เยอะๆแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เอสด้วยนะ
เออ อ่า ครับ
ส่วนใครอยากติดตามว่าพี่เอสเขามี ไอ จี มีอะไรหรือเปล่า
อ่า
ถามพี่เอสเขาดู
เอาอีกรอบหนึ่งครับผม
ไอ จี บี เอ็น เอ็น ไอ อี เค ค่ะ
อ่ะอีกรอบครับ
บี เอ็น เอ็น ไอ อี เค
อ่ะถ้า
ครับ
<laughs> จะบอกอีกรอบหนึ่งไปดูเอาเองดีกว่าโอเคไปดูอีกคลิปหนึ่งครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย